สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองในการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็เห็นมีผู้ถกเถียงกันนะครับในสื่อออนไลน์นะว่าการเจริญภาวนาพุทโธเนี่ย ไม่ใช่การทำอานาปานสติ นะการเจริญนะภาวนาพุทโธเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า คำบริกรรมพุทโธนะครับก็เป็นที่แพร่หลายนะสำหรับนักปฏิบัติธรรมนะครับไม่ใช่นักปริยัติธรรมนะนักปฏิบัติธรรม สายของพระป่ากรรมฐานนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับแล้วก็สานุศิษย์ของท่าน อย่างเช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับหลวงปู่ขาวอนารโยหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ดุลอตุโรแล้วก็มีอีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามท่านนะซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์สาวกนะในพุทธศาสนาในประเทศไทยเรานะครับ บางคนที่กล่าวว่าการเจริญภาวนาพุทโธเนี่ย ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะก็ต้องบอกว่า ก็ไม่พบนะครับว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยนะอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยซ้ำไปนะอย่าว่าเป็น คำสอนพระพุทธเจ้านะครับนะไม่ได้อยู่ในคาถาด้วยซ้ำไปนะเป็นคำที่ พระป่ากรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยนะใช้เป็นกุศโลบายนะในการทำจิตให้สงบนั่นเอง สำหรับจิตผู้คนนะครับที่เริ่มต้นฝึกปฏิบัติธรรมใหม่ๆซึ่งมีความดิ้นรนเยอะดิ้นรนมากนะจากความฟุ้งซ่าน นะมันก็จะคล้ายๆกับวัวนะที่วิ่งไปวิ่งมานะไม่ยอมอยู่กับที่ เราต้องหาหลักให้มันอยู่นะโดยการปักเสานะแล้วก็เอาโค นะผูกเชือกผูกติดกับเสาเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นคำบริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทออกโธเนี่ย นะคำบริกรรมนี้คือเหมือนกับเป็นเสาที่ปักไว้ ให้จิตนะครับมันวิ่งอยู่รอบเสาเนี่ยไม่หนีไปไกลๆถ้ามันหนีไปก็ชนนะเสานะด้วยเชือกที่ผูกติดมันไว้นะก็ชนเสาก็เด้งกลับมานะใน ตำแหน่งเสาอีกนะไม่หนีไปไกล ก็เรียกว่ากุศโลบายนะซึ่งก็เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์นะสายพระป่ากรรมฐาน ซึ่งเราก็เป็นพุทธเถรวาทแหละครับมันคำสอนครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ คือจริงแล้วสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายท่านนะก็ทราบว่าท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะหลายท่านก็จะคาดคะเนเดาเอานะเพราะว่าจริงๆแล้วใครจะไปรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์ แล้วก็สานุศิษย์ของท่านนะครับอย่างหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะหลวงปู่ขาวอนารโยนะหลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะหลวงปู่ดุลอตุโลเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่นะ คนก็คาดคิดนะว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งแน่นอน เพราะการไปกล่าวว่านะคำบริกรรม นะพุทโธการเจริญภาวนาพุทโธเนี่ยเป็นคำสอนที่ผิด นะเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่พุทธพจน์ไม่ใช่พุทธวจนะนะ ก็ต้องบอกว่า ต้องระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะเป็นการกล่าวร้าย นะเป็นการใส่ความนะพระอริยสงฆ์สาวก ซึ่งเป็นพระอรหันต์เลยนะ เป็นการทำอริยุปวาทนะครับการใส่ร้ายใส่ความนะว่าพระอรหันต์ พระอริยสงฆ์สาวกหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเนี่ย ที่สอนด้วยคำบริกรรมพุทโธทำให้จิตสงบนะเป็นสมถะ ภาวนาก่อนทำวิปัสสนาภาวนาเนี่ย เป็นวิธีการที่ผมเรียกว่าใช้สมถะนำวิปัสสนา ไปกล่าวหาว่าท่านสอนผิดสอนไม่ถูกต้อง นะ อาจจะเข้าข่ายเป็นการทำอริยุปวาทนะครับ ซึ่งโทษของการทำอริยุปวาทก็คือห้ามมรรคผลนิพพานพูดง่ายๆก็คือท่านปฏิบัติไปก็ไม่มีทางถึงมรรคผลนิพพานของจริงก็หลงวนวนเวียนเวียนนะอยู่กับสิ่งที่ท่านหลงนั่นแหละ นะหลงการกล่าวร้ายนะปรามาสพระอริยสงฆ์สาวกนะโดยเฉพาะเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ วันนี้ต้องเตือนกันก่อนเพราะเห็นผู้คนที่มาคุยในช่องผมนะหลายคน ชอบแอบอ้างนะพุทธพจน์พุทธวจนะนะว่าไม่ใช่ เอ่อ อะไรอ่ะไม่ใช่คำสาวกนะต้องเชื่อคำพระพุทธเจ้าเท่านั้น คำสาวกนี่สอนไม่ถูกสอน ไม่ใช่ของจริง นะสอนผิดอะไรประมาณนี้ แต่ท่านรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเจริญภาวนาพุทโธเนี่ย เป็นกุศโลบาย นะคำบริกรรมก็เหมือนกับว่าให้จิตนะมีหลักในการเกาะไว้นะไม่ให้มันฟุ้งซ่านหนีไปไกลๆหนีไปในความคิดนะหนีไปในอารมณ์ต่างๆนะพอมันหนีไปก็ให้มันเด้งกลับมานะที่เสาพุทโธเนี่ยแหละ เปรียบเสมือนบัวนะเรานึกถึงบัวที่มันโหคลั่งอยู่ จิตมนุษย์ก็เป็นไงฮะจิตที่มันประกอบด้วยความฟุ้งซ่านมันก็วิ่งไปวิ่งมานะเราต้องใช้คำบริกรรมพุทโธนะทำให้มันสงบลง ก็เหมือนไอ้วัวที่มันวิ่งขวิดไปขวิดมาเราก็เชือกผูกมัน ก็ไปตึงไว้กับเสานะเสาพุทโธเนี่ยแหละ ขณะที่วัวคลั่งวัวบ้าเนี่ยนะมาจากอำนาจของความฟุ้งซ่าน นะมันก็วิ่งไปวิ่งมาสุดท้ายมันเหนื่อยฮะ นะมันก็เริ่มที่จะสงบสงบลงก็หยุดตึงอยู่ที่เสาพุทโธเนี่ยแหละ มันคำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ย ไม่ใช่การทำวิปัสสนาภาวนาโดยตรงนะครับแต่เป็นการทำสมถะภาวนา ทำจิตที่ฟุ้งซ่านรุนแรง นะบ้าคลั่งเนี่ย มันค่อยๆหยุด นะครับแล้วก็สงบลง เมื่อจิตที่มีความนะครับ สงบลงเนี่ย ก็เหมาะควรนะที่จะไปเจริญสติปัฏฐานสี่ นะบนฐานของจิตที่สงบนะที่มีสมาธิ นะเป็นขณะขณะอยู่นี่แหละนะเพราะฉะนั้นวิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าสมถะนำวิปัสสนา นั้นสำหรับคนที่เข้าใจผิด รู้ไม่จริง นะโสเดาทั้งหลายนะ ที่ไปอ้างว่าต้องเชื่อพุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้นเนี่ยนะ แต่บอกว่ากลุ่มตนเนี่ยนำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความ ตีความแล้วก็ขยายความพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมนะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป นะครับคืออำนาจของกิเลสตัณหาในใจมนุษย์ในใจของปุถุชนนะ แล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นโสดาบันครับแต่จริงๆแล้วคือโสเดา คือเดาล้วนๆเลยนะเพราะว่าผมมีโอกาสสนทนาถามว่า รู้จักอริยมรรคสมังคีไหม นะรู้จักโสดาปฏิมรรคจิตไหมโสดาปฏิผลจิตไหมปรากฏว่าไม่ทราบไม่รู้ปฏิเสธ อ้างว่าอริยมรรคสมังคีก็ดีนะโสดาปฏิมรรคจิตก็ดีโสดาปฏิผลจิตก็ดีไม่ใช่พุทธพจน์พุทธวจนะ ดังนั้นข้าพเจ้าก็จะไม่ฟังไม่สน สนใจที่จะแปลความตีความพุทธพจน์พุทธวจนะไปตาม สิ่งที่ตัวเองต้องการสิ่งที่ตัวเองปรารถนาซึ่งมันไปฝืนขัดกับกฎสัจจะความจริง ในอริยสัจธรรมในโลกุตตรธรรมในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ในเรื่องของโลกุตตรจิตแปด ในเรื่องของอริยมรรคสมังคีในเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหกนั่นเองนั้นบุคคลเหล่านี้ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยฮะ นะเป็นโสเดาล้วนๆนะผลที่ได้เกิดจากการเดาคาดคะเนคิดเอา นำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความขยายความเองแต่ผิดหมดเลยฮะ ไม่ตรงกับกฎสัจจะความจริงในเรื่องของการบรรลุธรรมในเรื่องของการรู้แจ้งเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ไม่เคยรู้ในเรื่องของอริยมรรคสมังคีไม่เคยรู้ในเรื่องของโสดาปัตติมรรคจิตเรื่องของโสดาปัตติผลจิตไม่เคยเห็นนะครับจิตรวมในอริยมรรคแปดนะแต่ว่าไปแปลความตีความขยายความกันเอาเอง นะสุดท้ายพวกนี้คือโสเดานะ และสิ่งที่อันตรายคือโสเดาเหล่านี้ไม่รู้ว่ากำลังกล่าวตู่พระพุทธเจ้า ซึ่งมีโทษร้ายแรง แล้วก็ทำอริยุปวาทนะครับกล่าวร้ายใส่ความพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอรหันต์ กล่าวร้ายใส่ร้ายนะการสอนด้วยคำบริกรรมพุทโธซึ่งทุกคนก็ทราบนะครับจริงๆคำบริกรรมพุทโธเนี่ยไม่ได้มีอยู่ใน พระไตรปิฎกด้วยซ้ำไป อย่าว่าจะเป็นคำพุทธพจน์พจนาเลยครับไม่ได้อยู่ในคาถาด้วย แต่เป็นคำที่พระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ในกาลสมัยนี้ใช้เป็นกุศโลบาย ในการทำให้ผู้ที่เริ่มต้นฝึกปฏิบัติธรรมซึ่งมีจิตฟุ้งซ่านรุนแรงเนี่ย ถูกตรึงไว้นะด้วยคำบริกรรมพุทโธเปรียบเสมือนเสา ที่ปักหลักเอาไว้ด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็ให้จิตเนี่ย นะก็เรียกว่าถูกผูกไว้ นะเป็นเหมือนวัว วัวที่ผูกเชือกไว้ติดกับเสา จิตก็เหมือนกับวัวนะที่ใช้คำบริกรรมนะครับเป็นเสาตรึงเอาไว้นะจิตก็ดิ้นไปทางไหนนะดิ้นไปดิ้นมาก็กลับมาที่คำบริกรรมพุทโธก็เหมือนวัวบ้าวัวคลั่งนะที่วิ่งไปทางไหนไปชนไปทางไหนก็เด้งกลับมาที่เสาเนี่ยเพื่อให้จิตค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลง จนเหมาะควรแก่การเจริญวิปัสสนา เหมาะควรแก่การเจริญสติปัฏฐานสี่ เหมาะควรแก่การเจริญอานาปานสติต่อไปต่อไปเพื่อความก้าวหน้าเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของอริยสัจธรรมในเรื่องของมรรคผลนิพพานของจริงนะ ไม่ใช่เป็นโสดาอย่างที่เดากันและสุดท้ายมาอ้างพุทธพจน์พุทธนะแต่สุดท้ายกล่าวตู่พระพุทธเจ้าและทำอริยุปวาทด้วยฮะใส่ความพระอรหันตสาวก อย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหลวงปู่ดุลอตุโลหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ขาวอนารโยหลวงปู่ฟั่นอาจารโร โอ้โห ทำแบบนี้แล้วจะไปได้มรรคผลนิพพานได้ไงฮะเพราะว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้พระเถระเหล่านี้ เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยสงฆ์สาวกทั้งนั้นเลย น่ากลัวนะครับเตือนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาพุทโธเนี่ย เป็นการทำสมถะ ไปเพื่อ สู่การวิปัสสนา ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นวิธีการสมถะนำวิปัสสนา นะซึ่งถามว่าได้ผลดีไหม แรกๆจะยากตรงการทำสมถะนี่แหละ แต่เมื่อฐานสมถะตั้งมั่นดีแล้วเมื่อเจริญวิปัสสนาภาวนาก็จะไปได้รวดเร็วนั่นเอง นี่คือข้อดีของการทำสมถะนำวิปัสสนาแต่บางคนไม่ถนัดบอกทำไม่ได้ยากจังเลยพุทโธพุทโธนะให้จิตสงบนะก็เลยใช้วิธีการอื่นเช่น วิปัสสนานำสมถะก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่โดยตรงเลยเราก็ให้เห็นนะครับสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเป็นระยะระยะ ทำให้จิตสงบลงสงบลงเป็นระยะระยะ ลักษณะแบบนี้นะครับก็ค่อยสะสมกำลังขึ้นไปเรียกวิธีการนี้ว่าวิปัสสนานำสมถะ หรือว่าถ้าเกิดใครทำแบบใดแบบหนึ่งเป็นก็ทำควบ เป็นนะครับสมถะควบวิปัสสนาก็ทำได้ เพราะฉะนั้นกฎของสัจจะความจริงนี้มีเพียงหนึ่งเดียวแต่วิธีการเข้าถึงเข้าถึงได้หลายวิธีเช่นสมถะนำวิปัสสนา วิปัสสนานำสมถะนะครับแล้วก็ สมถะควบวิปัสสนานะครับมันเข้าได้หลายทิศทางนะเพราะฉะนั้นจุดยอดนะของกฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อการเข้าถึงถูกต้องนะครับในสติปัฏฐานสี่ นะครับสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเราร่างจิตมีกำลัง นะกำลังคืออะไรครับก็คือธรรมะที่เป็นใหญ่ห้าประการเติบโตขึ้นในจิตใจนะธรรมะห้าประการก็คือมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิแล้วก็ปัญญานะเมื่อธรรมห้าประการนี้เติบโตขึ้นจิตก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นจากธรรมะห้าประการนี้นะก็จะเกิด ศรัทธาพละวิริยะพละสติพละ สมาธิพละแล้วก็ปัญญาพละ นะเมื่อกำลังจิตกำลังใจแข็งแรงมากเพียงพอจนสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อริยมรรคมีองค์แปดประการจะรวมเป็นหนึ่ง นะในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธินะครับเกิดมรรคจิตขึ้นละประหารกิเลสสังโยชน์แล้วตามมาด้วยผลจิตทันทีไม่มีเว้นวรรค อันนี้คือกฎสัจจะความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียวแต่วิธีการเข้าถึงอาจจะเข้าถึงได้ถึงสามวิธีที่ผมบอกไปแล้วคือสมถะนำวิปัสสนาวิปัสสนานำสมถะและสมถะควบวิปัสสนานะครับเพราะนั้นอย่าหลงทาง นะคนที่กล่าวอ้างพุทธพจน์พุทธนะแต่ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีไม่เคยเห็นนะครับการรวมของอริยมรรคแปดนะเป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธินะครับไม่เคยเห็นโสดาปัตติมรรคจิตไม่เคยเห็นโสดาปัตติผลจิต ทั้งหลายเหล่านั้นคือโสดาไม่ใช่โสดาบันนะครับเล่าสู่กันฟังเพื่อไม่ต้องการทุกท่านหลงทางแล้วไปเชื่อ เชื่อแล้วไม่พอนะยังทำบาปด้วยคือการกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธนะและเป็นการใส่ร้ายใส่ความพระอริยสงฆ์สาวกพระอรหันต์ซึ่งเป็นการทำอริยุปวาท ซึ่งจะห้ามมรรคผลนิพพานนะครับแปลว่าท่านปฏิบัติไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ กรรมวิบากที่สร้างขึ้นมาจากการกล่าวตู่พระพุทธเจ้ากล่าวตู่พุทธพจน์พุทธนะการใส่ร้ายใส่ความหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นอริยสงฆ์สาวกเป็นการทำอริยุปวาท ห้ามมรรคผลนิพพานนะครับแต่ว่าเดินยังไงก็ไม่ตรงฮะเนื่องจากว่ากรรมวิบากนี้มันปิดบังบดบังอยู่นั่นเองท่านไม่สามารถเข้าไปรู้กฎสัจจะความจริงหนึ่งเดียวนั้นได้ท่านจะไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีท่านจะไม่เห็นโสดาปัตติมรรคจิตท่านจะไม่เห็นโสดาปัตติผลจิตเลย เพราะว่าความหลงจะปิดบังท่านไม่เห็นไม่ให้เห็นกฎสัจจะความจริงนั้นแต่ท่านอย่าคาดคิดนึกเดาเอานะตามคำแปลคำพูดคำกล่าวของคนที่อ้างพุทธพจน์พุทธนะแต่ไม่ใช่ของจริงฮะมันคือของปลอม มันโสดาก็จะหลงว่าตัวเองเป็นโสดาบันแต่จริงแล้วไม่ใช่ยังเป็นปุถุชนอยู่ล้วนๆเลยครับยังไม่ได้ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานแถมยังห้ามมรรคผลนิพพานอีกนะครับต้องหลงเวียนว่ายตายเกิดนะจนกว่าวิบากกรรมนั้นจะหมดลงไปท่านถึงยังมีโอกาสไปพบความจริงได้นะครับเล่าสู่กันฟังเตือนสติกันนะครับเพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาพุทโธ ไม่ได้ผิด นะครับแต่เป็นกุศโลบายในการทำสมถะกรรมฐานเพื่อเป็นฐานแห่งวิปัสสนานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ